แบบฝึกหัด 9.3 หน้า 93 นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ถ้านำรูปเรขาคณิต 2 มิติที่กำหนดมาประกอบกัน จะได้รูปเรขาคณิต 3 มิติชนิดใด ข้อที่ 1 นะคะ มีรูปสามเหลี่ยม 2 รูป และรูปสี่เหลี่ยม 3 รูป เมื่อเรานำมาประกอบกันนะคะ 2 ส่วนนี้นะคะจะเป็นหน้าตัดหรือฐาน 3 ส่วนนี้จะเป็นหน้าข้าง ก็จะได้เป็นปริซึมสามเหลี่ยม ข้อที่ 2 ค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากัน 6 รูปนะคะ เมื่อนำมาประกอบกันนะคะ เราก็จะได้เป็นลูกบาศก์ ข้อที่ 3 นะคะ มีรูปสี่เหลี่ยม 1 รูป และรูปสามเหลี่ยมทั้งหมด 4 รูป เมื่อนำมาประกอบกันนะคะ จะได้เป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม ข้อที่ 4 ค่ะ วงกลม 2 รูป และรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า 1 รูป เมื่อนำมาประกอบกันนะคะ เราจะได้เป็นทรงกระบอก ข้อที่ 5 นะคะ มีรูปสี่เหลี่ยม 3 ขนาด ซึ่งด้านนี้นะคะ มีความยาวเท่ากับด้านนี้ และด้านนี้นะคะ มีความยาวเท่ากับด้านนี้ ดังนั้น 2 คู่นี้จะเป็นหน้าตัดหรือฐาน ส่วน 4 รูปนี้นะคะ จะเป็นหน้าข้าง เมื่อนำมาประกอบกัน ก็จะได้เป็นปริซึมสี่เหลี่ยม หรือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก